ตอนที่ 4 อธิบายเรื่องโรคกรรมท่องเที่ยวดงหมาดุ มืดสุดมืด ลึกสุดลึก เที่ยวนรกไม่เหนื่อยหน่าย กลางดงหมาอันดุร้ายสังเกตการอยู่เบื้องหน้า ได้แต่เห็นวิญญาณบาปต่างโศกเศร้าหวาดผวา เสียงร้องไห้เสียงก่นด่า ต่อว่าฟ้าต่อว่าดิน พุทธจี้กงประทานยันให้ศิษย์เราเผาดื่ม พุทธจี้กงโบกพัดเพียงเบาๆวิญญาณของ จิ่วเซิงก็ออกจากร่าง ศิษย์คารวะพระอาจารย์ ศิษย์เราไม่ต้องมากพิธีรีบนั่งบัลลังก์บัวไปท่องนรก ศิษย์นั่งเรียบร้อยแล้วครับ ขอเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ ศิษย์เราระยะนี้เจ้าสบายดีไหม เรียนพระอาจารย์วันไหนก็ตามที่ศิษย์ออกเดินทางท่องนรกเพื่อประพันธ์หนังสือจะต้องมีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไม่ทราบว่านี่เป็นเพราะอะไรหรือครับ นี่เป็นการสลายวิบากกรรมในอดีตชาติอาศัยช่วงเวลาในระหว่างที่กำลังประพันธ์หนังสือนี้ทำให้วิบากกรรมต่างๆปรากฏออกมาทีละอย่างละอย่าง อาจจะมากบ้างน้อยบ้างก็มีเพียงเฉพาะโอกาสนี้จึงจะสามารถสลายวิบากกรรมได้อย่างรวดเร็ว มีวิธีอื่นมาสลายวิบากกรรมไหมครับ มีแต่สิ้นเปลืองเวลามากกว่า ถ้าหากทุกวันทุกวันหมั่นสวดท่องพระสูตรคัมภีร์แล้วอุทิศก็จะสามารถลดวิบากกรรมที่มาถ่วงรั้งทรมานกายสังขารให้ลดน้อยลงได้ ศิษย์ก็สวดสัทธรรมปุณฑริกสูตรทุกวันไฉนกายสังขารยังได้รับความเจ็บปวดทรมานอยู่ล่ะครับ การที่ร่างกายได้รับความเจ็บปวดทรมานนั้นก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งเพราะเป็นการหลีกเลี่ยง ป้องกันเพื่อจะได้ไม่ต้องพบเจอกับแรงกรรมที่หนักมากในยามแก่เนื่องจากว่าในยามปกติก็ได้ชำระเวรกรรมไปบ้างแล้วบางส่วน เวรกรรมรุมเร้าไม่มีเวลาที่แน่นอนไม่มีสถานที่ที่แน่นอน ตรงกับความจริงที่ว่าอนิจจัง ถูกต้องแล้ว นั่นคือความไม่แน่นอน ดังนั้นยิ่งต้องมีวิริยะในการบำเพ็ญปฏิบัติ รักษาศีลวินัย ดำเนินบารมีหกอย่างไม่ย่อท้อ ยิ่งไปกว่านั้น อารมณ์เจ็ดตัณหาหก รวมทั้งโลภโกรธหลง พิษร้ายรุนแรงต่างๆในใจของชาวโลก ก็สามารถใช้โรคกรรมมาขจัดถอดถอนให้ลดน้อยลงได้ ดังนั้นนอกจากโรคกรรมจะสามารถขจัดเวรกรรมที่ไร้รูปลักษณ์ได้แล้ว ยังสามารถขจัดตัณหาความทะยานอยากที่มีรูปลักษณ์ได้อีกด้วย เพราะว่ามีเพียงช่วงขณะที่กำลังป่วยอยู่ มนุษย์จึงไม่มีความโลภโกรธหลง รวมทั้งความคิดที่ไม่ถูกทำนองครองธรรมต่างๆ และยิ่งไม่มีโอกาสไปสร้างบาปกรรม เพราะรู้แต่เพียงว่าโรคที่ตนกำลังเผชิญอยู่นั้น มันทุกข์ทรมานต่อเรื่องราวต่างๆ ก็จะไม่มีจิตใจที่จะไปคิดเล็กคิดน้อยถือสาหาความ ที่แท้ความเจ็บป่วยก็มีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง แต่ดีที่สุดก็คือสามารถขจัดอารมณ์เจ็ดตัณหาหกรักโลภโกรธหลงและความคิดเหลวไหลที่ไม่ถูกทำนองครองธรรมต่างๆ ในขณะที่ยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จึงจะสามารถสำแดงศักยภาพให้ปรากฏ ถูกต้องแล้ว อย่ารอจนกระทั่งโรคภัยไข้เจ็บมาทำให้ร่างกายได้รับความทุกข์ทรมาน เพราะว่านั่นเป็นเพียงผลกระทบที่เกิดจากความเจ็บป่วยเท่านั้น ไม่ใช่ทักษะความสามารถในการไม่ถือสาหาความที่เกิดขึ้นจากการบำเพ็ญ เบื้องหน้ามองเห็นผืนดินอันกว้างใหญ่ไพศาล ที่นั่นมีสุนัขอยู่มากมาย ตัวใหญ่และแข็งแรงราวกับสุนัขป่า สุนัขแต่ละตัวคล้ายกับจะหิวโซ มันจะกระโจนเข้าใส่คนที่เดินผ่านไปมาผ่าน กัดไม่ปล่อย ผู้คนต่างคร่ำครวญร่ำร้องวิ่งหนีกันอย่างอุตลุด ทั้งเนื้อทั้งตัวถูกกัดจนถลอกปอกเปิก เสื้อผ้าขาดวิ่น เป็นสภาพที่น่าเวทนาจนไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ ช่างน่าสงสารเสียจริง ช่างน่าเห็นใจจริงๆแต่คนเหล่านี้ก่อกรรมไว้ก็ต้องรับผลกรรมนั้นด้วยตัวเองโทษใครไม่ได้ เพราะเหตุใดจึงต้องรับผลกรรมเช่นนี้แล้วที่นี่คือที่ไหนครับ ที่นี่มีชื่อว่าดงหมาป่าคนเหล่านี้ตอนที่มีชีวิตอยู่ล้วนเป็นคนชั่วที่ไม่ยอมสำนึกผิด แก้ไขปรับปรุงตัวพวกเขาจะต้องมาที่นี่ให้ฝูงสุนัขหิวโซเหล่านั้นกัดกินให้อิ่มเสียก่อนจึงจะสามารถผ่านไปยังด่านต่อไปได้ มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือเข้าไปสอบถามได้หรือไม่ ควรจะเข้าไปสอบถาม ในขณะที่ศิษย์อาจารย์กำลังจะเดินไปข้างหน้าทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ ที่มีใบหน้าเหมือนนกแร้งและมีรูปร่างเหมือนยักษ์ก็เรียกให้หยุด ขุนพลทั้งสองท่านนี้ดูเหมือนไม่เคยเห็นมาก่อน ผู้มาเยือนคือใครไฉนถึงมาเดินเพ่นพ่านอยู่แถวนี้ พวกเราคือผู้ที่ได้รับเทวราช โองการจากเง็กเซียนฮ่องเต้ให้มาประพันธ์หนังสือโปรดแสดงหลักฐานยืนยันด้วย หยิบเทวราชโองการออกมาฉับพลันแสงสีทองเจิดจ้าก็พุ่งออกมาจนทำให้ตาผ้ามัวไม่อาจทนดูได้ ในเมื่อมีเทวราชโองการที่ เสียมารยาทไปเมื่อครู่นี้ได้โปรดให้อภัยด้วย มาตรฐานของการปฏิบัติงานในหน้าที่ก็ควรจะเป็นเช่นนี้ มีอะไรให้เรารับใช้โปรดบอกมาเถิด ตอนนี้อยากสอบถามวิญญาณบาปที่ถูกสุนัขกัดได้โปรดเรียกวิญญาณบาปมาให้คำสารภาพได้ครับวิญญาณบาปที่อยู่ข้างหน้ามานี่สิ วิญญาณบาปพวกนี้ทำไมยังไม่รีบเข้ามาอีก เธอบอกมาสิว่าตอนที่มีชีวิตอยู่ทำอาชีพอะไรแล้วทำกรรมอันใดไว้จึงต้องมาอยู่ที่นี่ ฉันชื่อจางฉางเต๋อเป็นคนเมือง จางฮั่วพ่อฉันตายตั้งแต่เด็กฉันอาศัยอยู่กับแม่สองคนเพราะว่าไม่มีพ่อก็เลยถูกเด็กคนอื่นๆรังแกอยู่เสมอๆจึงค่อยๆปลูกฝังจนกลายเป็นคนหัวรุนแรงโตขึ้นก็ไม่ได้ประกอบอาชีพที่สุจริตทำงานอยู่ในพื้นที่ของวิดีโอเกม เดิมทีก็เป็นคนหัวรุนแรงอยู่แล้ว จนติดนิสัยความเคยชิน ที่ไม่ดีมากยิ่งขึ้นในที่สุดก็ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เรื่องอาหารการกินก็เป็นคนที่เรื่องมาก ช่างติถ้าอาหารไม่ถูกใจก็จะคว่ำชามลงตรงนั้นทำให้แม่รู้สึกเสียใจไม่หยุดหย่อน ต่อมาก็ถูกเพื่อนที่ไม่ดียั่วยุให้ไปร่วมเล่น เกมการพนันจึงได้รู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่งแซ่เฉิง หลังจากที่ร่วมหลับนอนกันนานวันเข้าพอรู้ว่าฝ่ายหญิงท้องได้2 เดือนก็บังคับให้ไปทำแท้ง หลายต่อหลายครั้งโดยไม่ได้สนใจใยดีจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ฉันฝันเห็นเด็กทารกกลุ่มหนึ่งเป็นเงารางๆหลังจากนั้นเป็นต้นมาไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนก็จะเห็นวิญญาณของเด็กทารกมาตามหลอกหลอนรู้สึกกลัวไม่กล้ามองเป็นเช่นนี้อยู่หลายวัน สุดท้ายก็เป็นโรคประสาทนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยนาน5 เดือนไม่สามารถรักษาเยียวยาได้และตายในที่สุด วิญญาณถูกนาย นิรบาลควบคุมตัวเมื่อเดินผ่านมาทางนี้ก็ถูกหมาที่กำลังหิวโหยกัดกินไม่สามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้พอเดินไปได้เพียงแค่นิดหน่อยก็ถูกนาย นิรบาลทุบตีด้วยกระบอง เคี่ยวหมาป่าทำให้หมาที่กำลังหิวโหยยิ่งเข้ามากัดกินเป็นอาหาร ได้โปรดช่วยฉันด้วยฉันอยู่ที่นี่มา3 วันแล้ว น่าเวทนาจริงๆฉันรู้สึกเห็นใจแต่ถึงอย่างไรก็ตาม ยิ่งทำให้ฉันรู้สึกว่าคนที่ ไม่มีความผิดก็คือแม่ของเธอรวมทั้งทารกที่เธอทำแท้งเหล่านั้น คิดถึงจุดนี้ฉันก็ยังมีความรู้สึกโกรธแค้นไม่หาย พูดพร้อมทั้งถีบวิญญาณบาปไปหนึ่งทีวิญญาณบาปกลิ้งไปหลายตลบฝูงหมาป่าที่กำลังหิวโหยต่างตะกุยกรงเล็บอ้าปากกระโจนเข้าใส่ขยำกัดจนหน้าตาเละเทะ ทิ้ง ทั้งตัวถูกฉีกกัดไม่มีชิ้นดีเลือด เนื้อสาดกระเซ็นเป็นสภาพที่ไม่อาจทนดูได้ เมื่อไหร่เจ้าจะหัดเลียนแบบเท้าของ เฟยเทียน ศิษย์โมโหไปชั่วขณะ คืนนี้ดึกแล้วเรากลับกันเถิด ครับกราบขอบคุณท่านขุนพลทั้งสองที่ช่วยเหลือมิก้ามิก้าน้อมส่งท่านเมธีศิษย์อาจารย์ ถึงสำนักกงเหอถังแล้ว ชิวเซินรีบกลับเข้าร่างศิษย์น้อมส่งพระอาจารย์